ถานการณ์การเงินของคุณนะคะ ที่คุณตั้งเป้าไว้ในใจเนี่ย คุณจะได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเงินก้อนหรือเงินเดือนละเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ สำหรับผู้ที่มารับชมแรนดอมนี้นะคะ อาจจะตรงกับใครและไม่ตรงกับใครก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมค่ะ เนี่ยไพ่ใบแรกคือเป็น The Justice นะคะ Justice เนี่ยก็คือว่า คุณจะเริ่มมีความมั่นคง ละเรื่องการเงินอะ เนี่ยแล้วคุณก็จะได้เงินตามที่คุณได้ ตอนนี้คุณรอเงินมากๆ เพราะที่ผ่านมาไม่แน่คุณอาจจะได้มาแล้วคุณก็ต้องมารอเงิน ไพ่เดคคือว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเนาะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมคะ คือผ่านมาแล้วก็หาใหม่ ช่วงนี้โดยเฉพาะเดือนนี้เดือน10เนี่ย คุณอาจ10ดาบเนาะ คุณอาจจะ รู้สึก การเงินไม่คล่องตัวเนาะ รู้สึกเจ็บปวดมากในการเรื่องหาเงินหาทองเนี่ย แต่ให้คุณรู้ไว้ว่า คุณก็จะได้รับความมั่งคั่ง ไม่แน่นะ เดือนหน้าเดือน11เนี่ย คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงิน เงินที่คุณหวังไว้อาจจะได้ซึ่งมาโดยเฉพาะซึ่งมาจากการทำงานนะคะ หรืออาจจะ จากโชคลาภหรือใครให้เงินอย่างนี้เนาะ คุณก็จะได้เงินก้อนเงินกำตามที่คุณหวังไว้อะไม่ว่าจะเท่าไหร่อะ ตอนนี้ก็บอกว่ายังไงก็ให้คุณใช้ความพยายามในการทำงานให้มากนะคะ บางทีบางช่วงในช่วงที่เรารอเงินเนี่ยเห็นไหมเราอาจจะ ต้อง ยังไงอะต้องอดทนนิดนึงเนาะ ในระหว่างที่หรือบางคนอาจจะไป กู้ยืมเงินใครไหมอะไรอย่างเงี้ย มีแผนที่จะไปกู้ยืมเงินใครไหม ว่าตอนเนี้ยในระหว่างที่รอเงินเนี่ย คุณก็ต้องกินก็ต้องใช้ใช่ไหมคะ ตอนเนี้ย ความคิดคุณนะหลากหลายอย่างจะทำยังไงดี บางทีก็บางท่านก็ช่องทางออนไลน์เนาะ การค้าขายช่องทางออนไลน์หรือมีหน้า อาจจะ มีหน้าที่เป็นคุณหมอพยาบาลที่รักษาที่ จิตเวชอะไรเงี้ย เยียวยาจิตใจผู้อื่นประมาณเนี้ย โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์คุณจะโดดเด่นมาก คุณจะได้เงินจากตรงนี้เนาะ มองว่าเป็นช่องทางออนไลน์นี้โดดเด่นมากเลยนะคะ แล้วคุณก็ต่อมาคุณก็จะเริ่มมีความมั่นคงละ แต่จะเป็นการเงินที่ได้เงินเข้ามาเยอะนะ แต่ก็ต้องหมุนเงินเก่ง เพราะว่าอาจจะเสียเงินไปกับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นแฟนหรือใดๆก็ตาม แม้กระทั่งเปย์ตัวเองเนาะนะอันนี้ในนี่อาจจะเป็นลูกก็ได้ ที่จะต้องเสียเงินกับคนที่เรารักเนาะ ลูกนี่มีโอกาสสูงมาก คือได้เงินมาก็ต้องหมุนเงินหมุนเงินเก่งอะแต่ก็จะได้มาเรื่อยๆแล้วในอนาคตต่อไปเดือน 11เดือนหน้าเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องเงิน ตามที่เราหวังไว้เนาะ ไม่มากก็น้อยแหละ ถ้าใครคิดว่าแรนดอมนี้เป็นของคุณนะคะ ก็ให้น้อมรับไปนะคะ ปอนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ปอนทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ปอนรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูไม่จำกัดคำถามเนาะ120 บาทนะคะ ดูดวงอย่างเดียวเนาะ ไม่จำกัดคำถาม จะโทรจะพิมพ์บันทึกเสียงก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ สามารถแอดบ้านเขียวมาได้ตาม ข้อมูลที่แนบไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ